พินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองวังเวียงประเทศลาวนะครับ วันนี้มาดูรายการอาหารนะครับ ผมถ่ายตอนสิงหาคม 2557 นะครับ 2014 มาดูราคาอาหารนะครับ ร้านนี้จะจัดว่า ถูกกว่าร้านอื่นนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นอันนี้เป็นเอาดูเป็นราคามาตรฐานนะครับ อาหารเช้าไข่ดาวเบคอนนะฮะไข่ดาวเบคอนนะครับ fried egg bacon เนี่ย 15,000 กีบ 15,000 กีบนี่ แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าโดยคร่าวๆเนี่ยให้คิดว่า 5,000 เนี่ยเท่ากับ 20 บาทนะในช่วงนี้ ถ้า 10,000 ก็ 40 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ 60 บาทนะฮะ ถ้าร้านอื่นนี้จะมีแพงกว่านี้เยอะนะฮะ แซนด์วิชไก่ ก็ 15,000 กีบนะฮะ ก็ 15,000 15,000 ก็ 60 บาท ซุปนะครับ ซุปก็ 15,000 นะฮะข้าวผัด 20,000
เอาน้ำบ่
ฮะ
น้ำ
น้ำ บ้า เขาถามว่าสั่งน้ำหรือเปล่าครับ นี่สั่งข้าว 15,000 มานะครับข้าวหน้าเป็ด ตอนตลาดจึงหายากนะครับ ข้าวผัด 20,000 พวกกับข้าวตามสั่งนะฮะ ก็ยังผัดกะเพราไก่ 25,000 25,000 ก็ 25,000 ก็ 101นะฮะ 101ถ้าผัดเต้าหู้น้ำแดง 20,000 ก็ 20,000 ก็ 80 บาทนะครับ 10,000 10 บาทเอ้ย 10,000 40 บาท ก็ ร้านอื่นจะแพงกว่านี้นะ อันนี้ถือว่าราคาค่อนข้างจะ ประหยัดหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังแพงกว่าเมืองไทยนะครับ ต้องเข้าใจนิดนึงว่าลาวเนี่ย เขาต้องสั่งของนำเข้าจากเมืองไทยนะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือว่าเขาใช้น้ำปลาดีนะครับ น้ำปลาตราปลาหมึกนะฮะ ซอสภูเขาทอง พวกนี้ก็ต้องนำเข้าจากเมืองไทย นั้นก็จะแพงหน่อยนะครับ เดี๋ยวทานข้าวก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube